ไม่ต้องนอยแล้วนะรอบนี้ <laughs> ชาวราศีกันย์พี่ดีใจกับคุณด้วยฉลากคุณออกแล้วเปิดออกมาแล้วก็ได้เป็นชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะนะก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์ของเรายังคงยืนยันนั่งยันนอนยันเหมือนเดิมคำพยากรณ์เป็นคำพยากรณ์องค์รวมนะคะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นชีวิตใครชีวิตใดคนใดคนหนึ่งเนาะฉะนั้นฟังด้วยใจเป็นกลางรับพลังงานที่ดีจากไพ่ไปอันไหนไม่ใช่คุณอันไหนไม่ตรงของคุณเลยไม่ใช่ของคุณเลยปล่อยผ่านค่ะเราฟังไว้ไม่ต้องเชื่อนะคะฟังเพื่อเอาไปใช้ประกอบการดำเนินชีวิตเฉยๆเนาะโอเคค่ะการงานเดือนนี้เป็นยังไงนะคะมาดูกันหน่อยนึงนะคะบีบี้มองว่าคุณจะมีสติในการทำงานอย่างนิ่งเลย <laughs> ใช้คำว่าอย่างนิ่งเลยนะเพราะว่าหน้าไพ่ที่ปรากฏอ่ะคุณจะเห็นว่าคุณจะสัมผัสได้ว่า เอาจริงๆเนี่ยงานของเรามันก็ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเนาะดูเหมือนมันจะมั่นคงใช่ปะแต่จริงๆก็เหมือนมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเปล่าวะอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุณจะรู้สึกกับตัวเองว่าคุณได้เห็นถึงความจริงบางอย่าง <laughs> เนาะเหมือนเปิดโลกอะเหมือนเปิดโลกเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยฉันได้เห็นถึงความเป็นจริงบางอย่างของงานที่ฉันทำอยู่อะว่าแบบใครบอกว่ามันมั่นคงเอาจริงดิมั่นคงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมรู้สึกได้ว่ามันก็ไม่ได้เบอร์นั้นน่ะมันก็ไม่ได้มั่นคงเบอร์นั้นหรือเปล่าเนี่ยคุณจะเกิด feel ประมาณอย่างนี้นะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณวุ่นวายกับงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบข้อมูลนะคะงานที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรืออะไรเงี้ยงานที่ต้องพินิจพิเคราะห์แยกแยะค่อนข้างเยอะนะบีบี้มองว่าถ้าใครก็ตามทำงานนะคะชาวราศีกันย์บางท่านเนี่ย ถ้าเกิดทำงานอะไรก็ตามเช่นงานการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ในระยะเนี้ยบี้มองว่ามันจะเป็นงานในเชิงของ ข้อมูลเป็นส่วนใหญ่ของ Database อะไรแบบนี้เป็นส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยหนักไปในเรื่องของการสร้างภาพหรือการสร้างคอนเทนต์อะไรที่ดูแล้วส่งเสริมภาพลักษณ์หรืออะไรขนาดนั้นบี้มองว่ามันจะเป็นลักษณะของการทำเพื่อให้เกิดข้อเท็จจริงอะทำแล้วให้เกิดข้อเท็จจริงให้ข้อเท็จจริงกับการคนดูหรือให้สถิติกับคนดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวแบบว่าให้ตัวเลขให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับคนดูแต่จะไม่เน้นการสร้างภาพลักษณ์สร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกนะคะอันนี้คือสิ่งที่เห็นจากในไพ่เนาะ งานที่เด่นอย่างหนึ่งเลย ในเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวราศีกันเนี่ยนะคะคือเขาเรียกว่า มันจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละเรื่องของการพิจารณาเรื่องของเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่มองในมุมนี้เป็นหลักนะที่เห็นจากการปรากฏของไพ่คุณจะทำงานด้วยใจเป็นกลางมากขึ้นคำว่าใจเป็นกลางคือไม่ใช่ว่าโอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะแต่หมายถึงว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคิดทุกอย่างพิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงอะที่ทำงานนี้ต่อให้ไม่มีฉันอะเขาก็ไม่รอดเขาก็ไม่ใช่ไม่รอดเขาก็อยู่ได้ปะ เขาก็ต้องเอาคนอื่นมาแทนฉันอยู่ดีปะทำไมฉันต้องนั่งแบบให้สภาพแวดล้อมมันกัดกินฉันไปเรื่อยๆขนาดนี้ <laughs> บางคนอาจจะรู้สึกอย่างนี้กับตัวเองนะเหมือนกับว่า มันไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ปะแล้วแบบเราทำงานขนาดเนี้ยแล้วร่างกายเราอะร่างกายเราไหวปะอย่างเงี้ยเหมือนบางคนนะคะอาจจะได้คิดในจุดนี้ขึ้นมาเนาะทีนี้เนี่ย เรียกง่ายๆว่าคุณจะไม่ได้มองแค่เรื่องของตัวเงินแล้วนะมันเป็นการทำงานที่คุณจะรู้สึกว่าคุณเห็นสุขภาพตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยเงินต้องมากเข้าไว้อะไรอะไรก็ดีเอง <laughs> คุณจะไม่คิดอย่างนี้ละเหมือนคุณจะเดือนนี้นะในเดือนนี้คุณจะเกิดความรู้สึกว่าเริ่มเห็นอกเห็นใจร่างกายตัวเองมากขึ้นน่ะเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องมองตัวเองด้วยนะว่าเราแบบไหวขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะนึกถึงร่างกายตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าคิดแต่จะโหมเอาเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่เห็นจากในไพ่เนาะฉะนั้นเดือนนี้บี้มองว่าทำอะไรก็ตามคุณจะมีความนิ่งและมีสติกับมันมากจริงๆค่ะในเรื่องของงานและไม่อวยตัวเองจนเกินไปจะมองทุกอย่างบนหลักของเหตุและผลตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้ไม่มีเรายืนอยู่ตรงเนี้ย ยังไงมันก็ยังต้องไปต่อนะคะโอเคนะทีนี้การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะดูทรงแล้วเดือนนี้การเงินในเรื่องของการลงทุนเด่นจังเลยอะค่ะเหมือนจะมีการแบบตัดสินใจเปิดธุรกิจทำธุรกิจร่วมหุ้นร่วมทุนเปิดกิจการนะคะมีการกันเงินส่วนหนึ่งไปไว้เพื่อการลงทุนนะคะฟีลประมาณนี้แล้วแบบที่มันเด่นหน่อยนะคือแบบในกลุ่มของธุรกิจที่เกี่ยวกับพวก ไม้ดอกไม้ประดับ จัดสวนจัดดอกไม้ organizer งานตัดเย็บงานแฟชั่นนะคะงานที่เกี่ยวกับพวกงานบริการเครื่องดื่มเครื่องประดับนะคะ อะไรพวกนี้พวกที่แบบตกแต่งอะ พวกที่แบบตกแต่งทำให้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยงานบริการอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เครื่องดงเครื่องดื่มด้วย จะเด่นในกลุ่มนี้เลยค่ะถ้าแบบเหมือนกับว่าถ้าจะเอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรต่อยอดเหมือนจะไปกับสิ่งพวกนี้นะคะที่สังเกตเห็นนะจะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะคะก็ ถือว่าการเงินยิ้มได้บี้มองว่าการเงินคุณยังยิ้มได้อะค่ะในเดือนนี้นะคะมีเขาเรียกว่ามี เรื่องดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นไปกับเรื่องของการคิดอ่านเอาเงินไปต่อยอดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไงอะราศีกันย์คนโสด คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีความคิดเห็นคล้ายๆกันมีความชอบคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ถ้าจะให้เขาเรียกว่ามีโอกาสแต่ไม่ได้บอกว่าต้องคบนะแต่ถามว่าถ้าถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสที่คุณอาจจะ ได้คุยกันได้พูดคุยกันได้เปิดใจคุยกันนิดนึงแต่เรื่องคบเป็นเรื่องที่แบบอาจจะไกลตัวออกไปหน่อยแต่มีโอกาสที่จะได้เจรจาพาทีพูดจากันแล้วก็แบบอาจจะแบบ รู้สึกเอาไปประมวลผลอีกทีนึงว่าอยากจะคบถ้าคบเขามันจะพอเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะไพ่ก็บอกว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่ามีจริตมีเขาเรียกว่ามีจริตบางอย่างที่ตรงกันมีความชื่นชอบบางอย่างเคมีบางอย่างคล้ายๆกันนะคะคนมีคู่เป็นยังไงได้คู่ก็เป็นคู่ที่สนับสนุนดีนะคะในห่วงของเดือนพฤษภาคมนี้คู่จะให้การสนับสนุนนะคะในการตัดสินใจบางอย่างของคุณนะคะเห็นดีเห็นงามในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ของคุณน่ะคือคุณมีไอเดียอะไรคุณไปคุยกับเขาเขาจะสนับสนุนคุณเห็นดีเห็นงามกับคุณแล้วก็คอยส่งเสริมผลักดันคุณอยู่ไกลๆสนับสนุนคุณอยู่ไกลๆนะคะเรียกว่าไม่ค่อยขัดแข้งขัดขากันเท่าไหร่ในเดือนนี้ไปกันได้ด้วยดีค่ะมีโอกาสชวนกันไปทำบุญด้วยนะคะตรงนี้ที่ปรากฏตรงนี้เนาะสุขภาพค่ะเดือนนี้มีอะไรอยากให้ ชาวราศีกันระวังเป็นพิเศษบ้าง บี้มองในเรื่องของสุขภาพจิตอะ บี้มองถึงเรื่องของความรู้สึกคุณอาจจะเก็บเรื่องบางอย่างมาคิดมากแล้วคุณคิดคนเดียว คุณแอบน้อยใจบางอย่างอยู่คนเดียวคุณคิดบางอย่างบางเรื่องแล้วคุณไม่ยอมจะแชร์ออกไปคุณไม่อยากให้คนอื่นมาร่วมรับรู้กับคุณ คุณเก็บไว้ในใจคนเดียวแล้วคุณก็รู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะภาวะใจเราบางทีมันก็มีเนาะบางช่วงใจเราหล่นตุ๊บลงไปอะมันจะซึมๆหน่อยนะคะเนาะฉะนั้น พยายามอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะถ้ามีปัญหาใดๆเข้ามาก็ตามโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของภายในครอบครัวหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสัมพันธภาพกับคนที่ใกล้ชิดใกล้ตัวเรานะคะนะไพ่มันสะท้อนออกมาว่าอาจจะต้องระวังการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาสักนิดนึงแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองให้ดีถ้ารู้สึกเฟลเมื่อไหร่รู้สึกดาวเมื่อไหร่ เปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะคะนะอันนี้คือสิ่งที่พี่อยาก ให้ข้อมูลกับคุณไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกไม่ดีอะค่ะเวลาคุณมองอะไรรอบตัวมันจะไม่ดีไปทั้งนั้นอะ เรารู้สึกกับตัวเองไปแล้วว่ามันไม่ดีนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ที่คุณสามารถให้ ทางเลือกกับชีวิตตัวเองได้คือการ ดีดนิ้วแล้วบอกตัวเองชิปตัวเองจากจุดนี้ไปจุดอื่นค่ะถ้าคุณนั่งอยู่ในบ้านแล้วพลังงานมันไม่โอเคในเวลานั้น คุณดีดนิ้วแล้วคุณพาตัวเองขึ้นรถขับรถออกไปดูนกดูไม้ดูอะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่ตรงนั้นนะคะแล้วคุณจูนตัวเองได้เสร็จคุณค่อยกลับมานะคะเนาะลองเอาแนวทางเทคนิคแบบนี้ไปใช้ดูนะคะเพราะว่าเดือนนี้สิ่งที่เห็นจากไพ่คือชาวราศีกันจะค่อนข้างมีเรื่องในใจอ่ะบี้มองว่ามันมีเรื่องในใจแล้วมันทำให้คุณรู้สึกคุณไม่อยากแพร่งพรายไปบอกใครโดยเฉพาะเรื่องนั้นเองอาจจะเกี่ยวกับคนในครอบครัว แล้วคุณไม่อยากแบบบอกกับใครเลยคุณอยากคิดแล้วจบที่ตัวเองแต่บางทีบางครั้งมันก็เหมือนกับตัวเองก็รู้สึกหนักเกินไปเพราะต้องมาคิดเองจบเองอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นเนาะก็ระวังในเรื่องราวของสุขภาพจิตใจของเราสักนิดนึงเดือนนี้อีกอย่างนึงที่ต้อง guiding ไปในส่วนของไพ่สุขภาพไพ่ให้คุณไประมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเดือนนี้ใส่ใจดูแลสุขภาพท่านสักนิดนึงค่ะ เวลาเดินทางมาถึงโค้งท้ายแล้วค่ะคุณผู้ฟังขาบีบี้ขออนุญาตจัดส่งคำพยากรณ์ไปให้4ราศีก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันกับ อีก8ลัคนาราศีที่เหลือในรายการศาสตร์มูคู่สติค่ะซึ่งนะแน่นอนว่ายังคงมีคำพยากรณ์ดีๆมาฝากคุณเป็นประจำในทุกสัปดาห์แล้วเราก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากการพยากรณ์ในทุกๆครั้งที่บีบี้ตั้งใจทำให้กับคุณค่ะกลับมาเจอกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพตัวเองในห่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยขอให้ทุกอย่างราบรื่นปัญหาเข้ามาแก้ไขได้มีทางออกในทุกๆเรื่องนะคะโอเคค่ะวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้กลับมาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับฟังด้วยสวัสดีค่ะ